สวัสดีครับ วันนี้น้องคิณจะมาชวนเพื่อนๆเล่นเปียโนกันอีกแล้วนะครับ เมื่อวานเพื่อนๆนับนิ้วกันถึงไหนแล้วครับ วันนี้เรามาทวนกันก่อนนะครับ ชูนิ้วขึ้นมากันเลยครับ 1 2 3 4 5 อีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 เพื่อนๆจำเอาไว้ให้ดีนะครับ ว่านิ้วไหนเลขอะไร วันพยายามฝึกเยอะๆนะครับ ภายในอาทิตย์หน้า น้องคิณจะให้เพื่อนๆรู้จักแป้งของเปียโนกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเปียโนใช้คีย์บอร์ดแทนก็ได้นะครับ ในภายอาทิตย์หน้าพบกับน้องคิณกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ